ฝากถึงหลายคนที่ติดตามช่องผมมานานนะครับ แล้วก็น่าจะเคยได้ดูพีโจโกเมสดาซิลวา ซึ่งเขาก็เข้ามาฝึกฝนกับผมได้สักพักหนึ่งนะครับ ด้วยความที่พีโจโกเมสดาซิลวาเนี่ยเรียนอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องกลับไปอยู่ที่กรุงเทพ ผมก็เลยถือโอกาสนี้เขาน่าจะไปอยู่กับคุณวิทย์ในเพจของ Mr. Fight นะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีดาต้ามีอ่วมนะครับ แล้วก็อีกหลายคนที่เก่งๆ ซึ่งผมเองก็อยากจะ ฝากถึงคุณวิทย์ด้วยนะครับ